สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มาแบบนิ่มนวลนิ่มนวลนะครับ นี่ครับ ให้ดูบอนสี <laughs> จะดัดจริตมากเกินไปละ นี่ครับ วันนี้บอนสีศรีฤกษ์งามทุกท่าน สวย เด่นสง่า กัดสี โอ้โห ดูทรงลายกระดูก ศรีฤกษ์งามนี่สวยนะครับเนาะเป็นบอนอีกต้นหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วก็สะสมไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ดูครับ ทรงเขาสวยอะ กัดสีสวยด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับนี่จะป้ายเหลืองนะครับ ดูความสวยงามของศรีฤกษ์งามเนาะวันนี้มีมาแบ่ง <laughs> วันนี้มีมาแบ่งนะครับสำหรับศรีฤกษ์งาม ฟอร์มไว้กระถาง6ฟอร์มให้สวยๆเลยนะครับ ขึ้นกระถาง6ไว้แล้ว ป้ายเหลืองแจ่มๆนะครับสำหรับศรีฤกษ์งามนี่ดู โอ้โหดูลายครับ ลายที่เขาแบบกัดสีอะสวยมากเลย เหมือนบนในบนผ้าไหมเลยนะครับเนาะ ลายอยู่เหมือนบนผ้าไหมเลยนะครับ นี่ ดูครับศรีฤกษ์งามนะครับ กัดสีสวยมาก ผมก็เก็บไว้เยอะอยู่แต่ต้นนี้พร้อมผ่าแล้วนะเนี่ย พร้อมผ่า เดี๋ยวจะไว้ผ่านะครับ ดูครับทุกท่าน วันนี้มี ต้นลูกแบ่งปัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแบ่งปันต้นลูกราคาเท่าไหร่ ฟอร์มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ มาจากทุกท่านมาแบ่งปันบอนสีศรีฤกษ์งามกันนะครับ อันนี้คัดหน้าสวยๆมาให้เลยนะครับ นี่ ดูครับกระถาง6นิ้ว ต้นโตๆมีอยู่6กระถางนะครับเนาะ มีอยู่6กระถางคัดหน้าสวยๆต้นโตๆให้ดูเลยนะครับ สำหรับค่าส่งนะครับ ขอแจ้งค่าส่งก่อนเนาะค่าส่งก็ แบบโอนก็เหมาส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งแบบไปรษณีย์ไทยได้แล้วนะครับเนาะเก็บเงินปลายทางก็ส่งแบบไปรษณีย์ไทยแต่ ค่าส่งเหมา60นะครับ เก็บเงินปลายทางจะแพงกว่า10 บาทเนาะแต่ส่งไปรษณีย์ไทยเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ส่งแฟลชแล้วไม่เอาแล้วเนาะ <laughs> ไปรษณีย์ไทยแน่นอนกว่านะครับ มา ส่ง EMS เนาะมาครับผม เริ่มกันที่กระถางที่1ครับ ศรีฤกษ์งามดูครับฟอร์มสวย กระถาง6นิ้วต้นโตๆอวบๆนะครับ เอาไปนี่คือรอดแน่นอน ดูความด่างของเขานี่ศรีฤกษ์งาม ปล่อยให้กระถางละ200 บาทครับทุกท่านคุ้มมากครับ200เมื่อก่อนผมซื้อมาโอ้โห ต้นเล็กๆใบเดียว 700-800 อ่ะ อันนี้กระถางใหญ่โตแล้วนะครับแข็งแรงนะครับ200 บาท200 บาทคุ้มมากโตมากัดสีสวยนะครับดูครับผมกระถางที่1เนาะ ศรีฤกษ์งาม200 บาทนะครับ ต่อไปศรีฤกษ์งามกระถางที่2ครับผมนี่ ดูความป้ายของเขาโอ้โห เหลืองป้ายเขียวอันนี้โอ้ยังกับปากเหยี่ยว <laughs> ใบนี้ยังกับปากนกกระจอกนี่ครับผม สวยเลย นี่ กระถางที่2 200 200นะครับกระถางละ200 บาทนะครับศรีฤกษ์งาม กระถาง6นิ้วเนาะ ฟอร์มให้ขึ้นกระถาง6นิ้วให้แล้วนะครับดูครับความสวยกระถางที่2ศรีฤกษ์งาม ต่อไปครับศรีฤกษ์งามกระถางที่3นะครับ ดูแต่ละต้น ผมคัดหน้าสวยๆไว้ให้แล้วนะครับนี่ศรีฤกษ์งาม200 บาททุกท่านดู หลอดใหม่ออกมานี่ หัวเขียวมาเชียวนะครับนี่ครับเหลืองๆเขียวๆป้ายสวยๆเลยนะครับสำหรับศรีฤกษ์งามเนาะ มีน้อยนะครับฟอร์มไว้ในกระถาง6นิ้วให้แล้วนะครับ200 บาทเดี๋ยวนี้บอนสีราคาแบบเบาน่ารักนะครับเนาะก็เก็บสะสมกันได้นะครับอันนี้เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะครับเนี่ยครับเอาไปตั้งไว้ถาดรองน้ำไว้เนาะ เลี้ยงนอกตู้ขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะครับนี่ต่อไปศรีฤกษ์งามกระถางที่4ครับ นี่ ดู <laughs> ต้นโตๆอวบๆแต่ละกระถางผมฟอร์มให้แน่นๆเลยนะครับ แน่นๆเลยเนาะ สวยๆแน่นๆสวยๆเลยทุกท่านไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับศรีฤกษ์งามนะครับนี่ กระถาง6นิ้วโตๆเลย รอดแน่นอนเอาไปรอดแน่นอนแล้วดูความด่าง ความป้ายของเขา สวยนะครับด่างป้ายเนาะ เหลืองเยอะๆเลยนะครับเหลืองเยอะๆเขียวสกิดนะครับหน่อยๆสวยๆเลยนะจ๊ะ ต่อไปศรีฤกษ์งามกระถางที่5นะครับกระถางที่5นี่ ผมชุดเนี้ยผมบอกเลยว่าสวยมากผมคัดให้แบบดีๆเลยนะครับเนาะ คัดนี่ฟอร์มแบบฟอร์มสวยๆเลยนะครับศรีฤกษ์งาม ดูครับขึ้นฟอร์มไว้ให้สวยๆเลย กระถาง6นิ้วดินแน่นๆนะครับนี่ ฟอร์มสวยๆล้นๆงามๆนะครับ อ้ายโดนแดดวิบวับโดนแดดวิบวับ <laughs> ดูโดนแดดวิบวับ เดี๋ยวเราต้องแบบเอฟเฟกต์ทำเสียงเอฟเฟกต์ นี่ <laughs> นี่ครับโอ้โหสวยเนาะศรีฤกษ์งามต่อไปกระถางสุดท้ายนะครับของวันนี้ศรีฤกษ์งาม ดู แต่ละกระถางสวยแต่อันนี้สกิดมาแบบนี้นะครับ ดูครับท่านไหนไม่เก็บเสียใจแย่เลยศรีฤกษ์งามให้ดูต้นแม่ไปแล้วเมื่อกี้ สวยงามเลยนะครับสำหรับต้นแม่ กระถางละ200นะครับ6นิ้วสวยๆนะครับ ต้นโตๆเอาไปนี่คือรอดแน่นอนนะครับทุกท่านรอดแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ โอ้โหกระถางแบบนี้เบิดชัยแพ็คได้แบบ พอดีเลยนะเนี่ยแพ็คแบบไม่ยากเกินไปนะครับเอาละครับพอดี มีอยู่6กระถางนะทุกท่านดูครับสวยๆทั้งนั้นเดี๋ยวผมเอาเรียงก่อน ดูครับ สวยๆทั้งนั้นเลย6กระถางเนาะ กระถางละ200บาทแค่นั้นเองครับทุกท่านศรีฤกษ์งาม เอาให้ทุกท่านดูแบบชัดๆแจ่มๆเลยดูครับ แต่ละหน้าแต่ละต้น สวยงามนะครับเนาะศรีฤกษ์งามนะครับ กระถางละ200บาทเท่านั้นเองทุกท่านมีแล้วมีอีกได้นะครับมีแล้วมีอีกได้หน้าสวยๆแบบนี้ ชื่อเหมือนกันบอนสีชื่อเหมือนกันนะครับแต่หน้าสวยนี่ไม่เหมือนกันนะครับหน้าสวยๆแบบนี้น่าเก็บนะครับดูครับ สุดยอดมากความสวยตรงนี้เลยนะครับเอาละครับวันนี้ใครสนใจบอนสีศรีฤกษ์งามไซส์แม่พันธุ์กระถาง6นิ้วนะครับเอาไปตั้งแม่ได้เลยนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกท่าน นี่ครับวันนี้แบ่งปันศรีฤกษ์งามให้เนาะสวยๆนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ